สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะลาวพัฒนานะคะ จับ 3 ตัวชุดใหญ่นะคะ คู่โต๊ดให้ FC นะคะ ชุดนี้นะคะเป็นชุด 666 นะคะ เราใช้ชื่อว่าสูตร 666 เนาะเพราะว่ามันใช้ตำแหน่งละ 6 ตัวนะคะทุกคน มาดูคำเตือนของทางช่องนะคะ เป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปมาเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ชุดใหญ่ของเรานะคะ งวดก่อนนี่ก็เข้าไปที่ 284 นะคะ เข้าไปที่โต๊ดนะคะ เข้าไปที่ 482 482 นะคะ เพราะว่ามันไอ้นี่เนาะ 482 นะคะ เข้าไปที่โต๊ดนะคะ ชุดใหญ่ของเรานะคะ เราก็จะจับให้นะคะ จับชุดใหญ่ให้ FC ดูนะคะ ไม่ได้ให้ไปหมดนะคะ เลือกเอาตัวที่ชอบ เลือกเอาแต้มหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันเข้าแต้ม4เนาะงวดที่ผ่านมานะคะ อาทิตย์ที่ผ่านมาเข้าแต้มหมดเลยนะคะ เข้าแต้มทั้ง 3 วันแล้วก็เข้าโต๊ดทั้ง 3 วันค่ะ ตรงไม่ได้เลยนะคะ จันทร์พุธศุกร์นะคะตำแหน่งมันสลับกันนะคะ ตัวนี้นะคะ FC สามารถสลับตำแหน่งใหม่ได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นนะคะต้องเอาตำแหน่งเหมือนแอดก็ได้นะคะ แต่ว่าแอดก็ปักหลักของแอดแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่เข้าตรงๆอ่ะเนาะ มันก็สลับตำแหน่งอยู่นะคะ ตอนนี้ อาทิตย์ที่ผ่านมานี่สลับตำแหน่งทั้ง 3 วันเลยนะคะ เพราะว่ามันได้โต๊ดทั้ง 3 วันเลยนะคะ ทุกคนบางครั้งก็หลักร้อยสลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองดูค่ะลองดูนะคะ หรือจะไปแบบแอดแล้วก็ดึงตัวที่มันเป็นโต๊ดออกมาเอามาทำเป็นตรงนะคะ เราจะดึงกันได้ไหมล่ะ <laughs> นั่นแหละค่ะประเด็นสำคัญนะคะ ทุกคนสูตรนี้นะคะจะเป็นจับชุดใหญ่นะคะ ไม่สนเลขดับไม่สนตัดใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เราจะใช้สูตร 666 นะคะ จับออกมามันก็จะประมาณ 200 เท่าไหร่นะ216นะคะ216 หางนะคะ เราก็เลือกเอาคัดเอาค่ะ ตัวบางทีนะคะ หลักร้อยตัวเน้นมันไม่ได้เลยมันไปอีกตัวหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันเป็นคู่โต๊ดเนาะทุกคนเนาะ บางทีหลักร้อยของเรามันก็ไปสมพงกันกับหลักหน่วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวแอดให้ดูก่อนนะคะ งวดก่อนเนาะ นี่เนาะงวดก่อนที่เราจับนะคะ ก็เลือกเอาคัดเอาตัวที่ตรงใจตัวที่เราชอบนะคะ เพราะว่านี่นะคะ นี่ตามนี้นะคะแอดก็จะทำให้ดูนะคะ คือเราใช้หลักร้อยนะคะ เราใช้หลักร้อยทั้ง 6 ตัวนะคะ แล้วเราก็ใช้ชุด 2 ตัวบนนะคะ 2 ตัวบนที่แอดทำให้ดูนะคะไอ้666นะเนาะ ไอ้666นั่นแหละค่ะแอดที่ทำแอดให้ดูนะคะ เราก็เอามาจับนะคะ เอามาจับแบบนี้เลยนะคะ ก็ได้แค่โต๊ดนะคะ ได้แค่โต๊ดเนาะนี่นะคะ แต้ม4ก็เข้าไปที่แต้ม4นี่แอดก็จะให้แต้มด้วยก็คัดเอานะคะ คัดเอานะคะ ตัวเน้นตัวติ๊กตัวชอบนะคะแอดก็ชอบตัวไหนแอดก็ติ๊กให้แอดก็ติ๊กให้ดูนะคะ ว่าแอดชอบตัวใดแอดมักตัวใดนะคะ มีตัวไหนน่าลุ้นน่าชนนะคะ งวดก่อนนี้เข้าไปที่ 487 แต่ว่าตัวเน้นหลักร้อยนะคะ หลักร้อยไม่ได้เข้าเด้ ตัวเน้นหลักร้อยนี่อยู่นี่เราจะใช้หลักร้อยตัวแรกนี่มันไม่ได้เข้าเด้ค่ะ แมนบอ184มีไหมเอ้ย284มีไหมไม่มีนะคะ อันนี้ก็นี่เนาะ นี่หลักร้อยเราเข้าไปที่2นะคะเพราะมันออก284เนาะ284แต่ว่าเราได้โต๊ดนะคะนี่บางทีมันก็สัมพันธ์กันหมดนะคะ ทุกคนมัน ตัดตัวใดตัวหนึ่งออกนะคะ มันก็ไอ้นี่นะคะแอดก็เลยทำให้ดูนะคะทำให้ FC ดูนะคะทำให้ FC ดูว่าเออนี่นะมันเข้าอย่างนี้นะเผื่อมีคู่โต๊ดคู่ไหนนะคะที่ FC ชอบนะคะ ค่อยหยิบค่อยจับไปนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปหมดนะคะ คัดเอาเลือกเอาคู่ที่เราชอบนะคะเผื่อมีบุญมีดวงมีวาสนานะคะ มาโบะบะโจะจะกับสูตรพอดีเนาะเอออาจจะปังก็ได้นะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ ทุกคนเราก็จะ ใช้หลักลงหลักร้อยอะไรก็ให้ดูแล้วเนาะดูกันในคลิปชุดใหญ่ไปแล้วนะคะนี่นะคะ หลักร้อยนะคะ เราจะใช้หลักร้อยนะคะ ไปจับกับ2ตัวบนของเรานะคะ2ตัวบนก็คือชุดนี้นะคะ แต่ว่าชุดนี้จะเป็นตัวที่แอดตัดไปแล้วนะคะ ตัดไปแล้วมันจะเหลือ 25 คู่นะคะ 25 คู่ก็ตามนี้นะคะ มันจะเป็นชุดที่แอดตัดไปแล้วนะคะ แต่ว่า อันนี้ก็เป็นชุดเล็กนะคะ <laughs> ชุดเล็กโอ้ยมารัฐบาลไทยพอดีเนาะนี่รัฐบาลไทยหมดเลยนะคะ ทุกคนนี่มารัฐบาลไทยเนาะ โอ้เนาะมารัฐบาลไทยเลยเนาะ ว่าอยู่เขียนคือเขียนผิดว่าสันเนาะอันนี้หลักร้อยของเรามันเน้น15นะคะแอดเขียนเป็น12ว่าเป็น2สิมาอีกบ่ค่ะ2หลักร้อยนะคะ เอามาก็มาตัวเนาะอันนี้เป็นชุดเล็กนะคะ ชุดเล็กที่เราคัดให้นี่นะคะ อันนี้นี่สูตร666นะคะทำไมถึงใช้สูตร666นะคะ ชุดใหญ่นะคะ เพราะว่ามันมี6ตัวค่ะ หลักร้อย2 4 6นะคะ หลัก10 6ตัวนะคะนี่ก็คือ6นะคะ หลักหน่วยบนนะคะ10ตัวนะคะ มันจะมาโต๊ดอีกไหมหรือแอดจะจับได้3ตัวตรงนะคะ ต้องรอรับชมรับฟัง 2 ทุ่มครึ่งนะคะ เดี๋ยวเรารู้กันนะคะว่ามันจะเข้าทั้ง4ตัวไหมนะคะ อันนี้ก็เผื่อ FC นะคะ อยากจับ4ตัวนะคะ ไม่รู้จะเอาตัวไหนจับตัวไหนก็ลองดูนะคะเผื่อมา 0 0 0 0 0 ทำ <laughs> มันสิออกอยู่0 0 0 0 0เป็นตะบคือ เอานี่แล้วเผื่อแบบว่าโอ้อยากจับ4ตัวเด้ไม่รู้จะจับยังไงนะคะ เผื่อฟุกแล้วค่ะ มันไม่มีใครจับได้ขนาดนั้นหรอกค่ะ2ตัวยังสิบรอดอยู่ค่ะ เอาแต่ว่าก็จับให้ดูนะคะ เราก็วางตำแหน่งตามที่มันให้มาหลักร้อยหลักสิบบนหลักหน่วยบนนะคะ หลายๆท่านก็คงจะทำแล้วหรือเปล่านะคะทำแล้วแล้วก็คัดแล้วแล้วก็ตัดเอานะคะ ดึงคู่ตรงคู่โต๊ดอะไรออกมาให้มันได้นะคะ เอามาดูกันนะคะ ทุกคน แอดก็เขียนชุดใหญ่ให้นะคะ เขียนให้ FC ดูนะคะ เพราะว่าเขียนตอนชุดสรุปทำไม่ทันนะคะ เมื่อยมือ ข่อยก็ขยันเขียนอีหลีเด้เฮ้ย เอาแอดก็ปักหลักอยากรู้ค่ะ บางทีนะคะ เราก็เห็นอยู่ตัวเลขที่ปักหลักไว้นะคะ แต่ถ้าไม่เขียนออกมามันก็ไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างนะคะทุกคน อันนี้เขียนเป็นรูปเป็นร่างให้ FC ดูนะคะ จับ 3 ตัวบนชุดเต็มเลยนะคะ ชุด 666 นะคะ ไม่ตัดไม่สนดับใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ แต้ม 3 ตัวบนอยู่ที่ 0 1 2 3 4 5 6 นะคะ 0 1 2 3 4 5 6 หลักร้อยของเราเราจะใช้หลักร้อยทั้ง 6 ตัวนะคะ แต่ตัวไหนที่สูตรมันให้เป็นตัวเน้นนะคะแอดก็จะเรียงตามลำดับให้นะคะ 1504 ใช่ไหมคะ 1504 ที่ว่ามันเด่นนะคะแอดก็จะเรียงให้แต่ว่าเราจะใช้ตัวหลักร้อยทั้ง 6 ตัวนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลยทำไมแอดถึงติ๊กถึงตีกรอบนะคะ อันนี้เป็นตัวที่แอดชอบเองนะคะ ตัวที่แอดชอบเองค่ะทุกคนเอาเสียงดังฟังชัดไหมเนาะตัวที่แอดชอบเองนะคะแอดก็เลยตีกรอบไว้ติ๊กไว้เท่านั้นนะคะ <laughs> บ่ได้แม่นตัวนงตัวเน้นอีหยังเด้ แต่ FC ชอบเลยก็จัดนะคะข่อยก็ตีกรอบของข่อยแล้วข่อยมักของข่อยเนาะแอดชอบช่วงจังหวะไหนนะคะแอดก็ตีกรอบเอาแล้วนะคะ ก็จะได้ 162 163 อันนี้สมมติเนาะตัวที่แอดชอบก็จะเป็น 162 163 165 166 169 นะคะ ไม่รู้มาไม่มาไม่รู้ค่ะ 172 173 175 176 179 นะคะ 192 193 195 196 199 นะคะ 102 103 105 106 109 นะคะแอดชอบอย่างเงี้ยแอดก็นี่แหละค่ะตีกรอบเอาวงเอา <laughs> ติ๊กเอาแล้วให้ FC ดูนะคะมันอาจจะมาแบบกรอบใหญ่นี่ก็ได้นะคะ อาจจะมาในนี้ก็ได้นะคะ เพราะบางทีมันเข้าคู่โต๊ดนะคะ ซึ่ง 532 นี่ 532 นี่ก็เป็นรัฐบาลไทยเนาะรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยมาอยู่แถวแถวนี้หมดเลยนะคะนี่รัฐบาลไทยทุกคน เลขรัฐบาลไทยมันสิออกอยู่ว่ารัฐไปออกลาวอยู่บ่ค่ะ เอาแคปเอาเลยนะคะ 150 นะคะ อันนี้แอดไม่อ่านนะคะ โอ้ยอ่านมาไว้ดอกค่ะบักหลายหนึ่งเฮ้ย เอานี่นะคะ อันนี้แอดก็ตีกรอบไว้นะคะ มาดูกันนะคะว่ามันจะมาในกรอบที่แอดตีไว้นี่ไหม <laughs> แอดก็ตีกรอบนะคะ แอดสังเกตเอาเนาะ เอามันชอบมาแถวๆนี้นะคะ แอดก็ตีกรอบสังเกตเอาแล้วค่ะ เออ มันคือมากมาแถวนี้ดีแถวว่าว่าซั่นข่อยก็ตีกรอบไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ เอามันสิออกนอกสองชั้นขนาดนี้นะคะ ตีกรอบดักไว้สองชั้นขนาดนี้ไม่น่าจะเล็ดลอดนะคะ ไม่น่าจะเล็ดลอดไปได้นะคะ โอ้แต่กะบ่แน่เนาะค่ะอีหยังกะบ่แน่บ่นอนค่ะ เอาแน่เอานอนก็ไม่ได้นะคะ กับลาวพัฒนานะคะอันนี้หน้าที่2นะคะ เพราะว่าเราใช้หลักร้อยนะคะ เราใช้หลักร้อยทั้ง 6 ตัวนะคะ กระดาษโอ้ยแผ่นเดียวมันคือสิพอเอานี่นะคะ ทุกคนแต้ม 3 ตัวบนนะคะ 0 1 2 3 4 5 6 นะคะ อันนี้นะคะเป็นหลักร้อย 4 2 6 นะคะ 4 2 6 ตัวไหนเน้นแล้วก็ตัวไหนเด่นนะคะแอดก็ทำให้นะคะ ตัวเด่นตัวเน้นนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ทุกคนนี่นะคะ ก็คัดเอาเลือกเอาตัวที่ตัวเองชอบนะคะ เผื่อมีตัวที่ตรงใจนะคะ อันนี้แอดจับให้ดูนะคะ จับให้ดูนะคะ จะได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างนะคะ เห็นขาวๆเนาะ อ้าว พอปักหลักไว้แบบชุดเต็มอย่างนั้น บางทีมันไม่จับมันก็ไม่เห็นนะคะ แต่ว่ามันคือมีแต่เบิ้ลแต่หาม งวดใดก็ต้องเบิ้ลต้องหามล่ะค่ะ เพราะว่ามันมาจั่งซี้ โจร 400 จั่งซี้บ่ โอ้ย พากันเว้าเล่นเว้าหัวมาอีหลี 20 ค่ะ ดีตนบ่ออก 00 เนาะค่ะเนาะ ไอ้ลาว ไอ้รัฐบาลไทย เอานี่แหละค่ะ ลองดูนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยจัดนะคะ ถ้าขัดก็ผ่านได้เลยนะคะ เราก็เลือกเอาตัวที่ชอบ โอ้ย สิโต๊ดอีกอยู่บ่ หรือสิจั่งใดเนาะ เอาอย่างน้อยก็ให้เข้าคู่โต๊ดนะคะ อย่างน้อยก็ให้เข้าคู่โต๊ดเนาะ สิตนชาติเฮาแน่ว่าติ <laughs> สิตนชาติพวกเฮาแน่นะคะ เข้าคู่โต๊ดเนาะ อย่างน้อยก็ให้เข้าคู่โต๊ดก่อนนะคะ ตรงที่แอดตีตะกรอบไว้นี่ <laughs> ดักไว้สองชั้นแล้วนะคะ หวยอย่าฟ้าวหนีไปแท้ แอดดักไว้สองชั้นเลยนะคะ นี่ตีกรอบไว้สองชั้นเลย เอา สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ก็ถ้าใครจะไปตัดดงตัดดับอะไรก็ลองดูค่ะ พินิจพิจารณากันดู สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า